ความพร้อมแต่ละพรรคทั้งพรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้านพรรคที่บอกตัวเองเป็นทางเลือกใหม่ๆเนี่ยพี่ก๊อฟเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนหน้านี้ไปดูนี่กันก่อนก็แล้วกันเพราะว่านายกพูดออกมาเขาก็ไปถามไอ้เรื่องการทำงานทำงานเนี่ยนะฮะนายกก็บอกว่าอาจจะให้นั่งเฉยๆไหมล่ะถ้าจะเป็นรัฐบาลรักษาการกว่าจะรัฐบาลใหม่มันก็เลือกตั้งพฤษภาคมคนก็หูผึ่งเลยฮะพฤษภาจริงใช่ไหมฮะ
อืม ครับ อืม ใช่ฮะก็ท่านพูดเองเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนพูดแบบแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ไม่รู้ว่าคนระดับ
อย่างนี้จะหลุดหรือเปล่านะ
ผู้นำประเทศเนี่ยจะหลุดจริงจริงหรือเปล่าหรือต้องการจะส่งสัญญาว่าเลือกแน่นะฮะ
ฮะ อ๋อฮะ
ก็ถ้าพฤษภาเนี่ยมันก็เลยมีการไปย้อนดูว่ามันจะยุบเมื่อไหร่
ครับ
นะครับถ้าเลือกพฤษภาเนี่ยต้องยุบสิบห้ามีนาเป็นต้นไปนะฮะ
ครับ
นะมันถึงจะครบนะฮะเพราะว่าถ้ายุบสภาเนี่ยมันจะต้องอ่าเลือกใหม่เนี่ยไม่เร็วกว่าสี่สิบห้าวันแต่ไม่ช้ากว่าหกสิบ
ครับสี่สิบห้าถึงหกสิบฮะ
นะครับมันก็จะไปเลือกได้นู่นนะฮะประมาณเจ็ดพฤษภาแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งคือสิบสี่
ครับ ครับก็ผมเห็นสองบก
มีสองช่วง ครับ
พี่โอพี่วีเขาฟันเลยเจ็ดพฤษภาคมเพราะบอกเขาบอกมันเป็นหยุดยาวด้วย
ครับ อืม
น่าจะเป็นความพร้อมมากกว่านะฮะเอออ่ะทีนี้ฮะรองนายกก็บอกว่าโอ๊ยเหลือเวลาคือตอนนั้นเนี่ยรองนายกวิษณุบอกว่ามันยังไม่สิ้นในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ไม่ยุบยังไงก็ไม่ยุบอยู่แล้วคนก็อาหูผึ่งก่อนละอ๋อนายกก็พูดพฤษภาคมรองนายกยังบอกว่า
ไม่ยุบแน่นอนครับ ครับครับ
ก่อนกุมภาพันธ์ไม่ยุบแน่เพราะฉะนั้นก็คงไปยุบมีนาคมเอ๊ะทุกคนเหมือนสอดคล้องกันพอดี
ครับ ใช่ครับอืม
ฮะ
แล้วก็คุณชินวรใช่ไหมฮะที่ที่บอกว่าอ่าฟันธงเลยจะยุบสิบห้ากุมภา
ฮะ ฮะ ครับ
น่าจะไปดูราชาฤกษ์อะไรมาด้วยนะครับ
ฮะ
แล้วก็จะเลือกตั้งเจ็ดพฤษภา
ครับแล้วก็มีคนที่มาจากแดนไกล
นะครับ
<laughs> ยังไม่รีบยุบหรอกรวมไทยสร้างชาติยังไม่พร้อมเลยนะฮะคุณทักษิณชินวัตรเขาก็วิเคราะห์มาบอกถ้าเกิดรีบยุบไม่พร้อมมันก็คงต้องลากกันให้ยาวที่สุดแหละก็คงประมาณนี้เนี่ยแหละนะฮะ
อืม อืม ครับ แต่เห็นไปคุยกับแกนนำพรรคมานะฮะคุณขิงเอกนัฏบอกพร้อมแล้วสัปดาห์หน้าจะเปิดนโยบายแล้วนะฮะ ตั้งเป้า
นี่เขาเปิด เขาเปิดกันหมดแล้วนะพี่ก๊อฟ
ตั้งเป้าเจ็ดสิบถึงร้อยนะฮะ
เจ็ดสิบถึงร้อย
ครับผม
รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
ตอนแรกผมเห็นข่าวเลยนะขั้นต่ำแปดสิบไม่ใช่หรอนี่เหลือเจ็ดสิบแล้วนะ
<laughs> ทีนี้ตอนตอนนี้เนี่ยเริ่มต้องหันมาแข่งนโยบายเพราะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยเขาป้อมเจ็ดร้อย
โอ้โห
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าป้อมเจ็ดร้อยหรือจะสู้ตู่สี่หมื่น
โอ้โห
ตู่สี่หมื่นนี่คือ
เรื่องของอบตนะฮะทั้งนายกอบตทั้งสมาชิกอบตที่บอกว่าจะมีการขึ้น
นายกอบต นะฮะ ครับ
ผลตอบแทนให้
ครับ
แต่เห็นบอกว่าอะไรก็ไม่ได้สี่หมื่นทุกคนใช่ไหมฮะแล้วแต่ขนาดด้วย
อ่า สองหมื่นหกเป็นสี่หมื่นนะเยอะนะ
เยอะนะท่านผู้ชมฮะแล้วถ้าเกิดเป็นสมาชิกกับผมเห็นเงินเดือนในหกเจ็ดพันเองนะ
นะฮะ ครับ
ถ้าขึ้นไปสามหมื่นเนี่ยโอ้โหเจ็ดห้าสามสิบขึ้นไปสี่ห้าเท่านะ
ครับอืม
คนเราขึ้นเงินเดือนปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจแล้วนี่เขาขึ้นกันเป็นเท่าถ้านะถ้าขึ้น
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดนับไปถึงจริงๆผมเข้าใจว่าตัวเลขนี้เขาใช้ถึงเจ็ดพฤษภาคมก็อ้างอิงไว้ก่อนแบบนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
นับถอยหลังอีกแปดสิบกว่าวัน
ครับ
ตอนนี้หลายพรรคฮะพูดเลยถ้าเป็นดูดวงเขาบอกชีพจรลงเท้าพี่ก๊อฟ
ครับ
ไปกันทุกที่เลยตอนนี้
อืม พรรคที่ไปกันกันเยอะๆนะฮะขึ้นเหนือล่องใต้ทุกวันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
หนึ่งคือประชาธิปัตย์อันนี้เห็นเลยคุณจุรินทร์เดินสายแล้วก็ไปทำงานด้วยนะฮะคือเมื่อเร็วๆนี้ก็ไปดูไบนะ
ครับฮะ เออ ฮะ
อ่าแล้วแกก็กลับมาบางทีแกลงเครื่องแกไปต่อเลยนะไปเปิดตัวผู้สมัครอะไรต่อเลย
ไปต่ออีกใช่ฮะ แต่เห็นคุณจุรินทร์เขาจุรินทร์ on tour มาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกพรรคหนึ่งที่จัดกิจกรรมบ่อยมากคือพรรคไทยสร้างไทย
ครับ
ไปแต่ละที่นี่คนเยอะด้วยนะ
ย้ำหมุดเห็นวันก่อนบอกอะไรนะสองหมื่น
สองหมื่นหนองบัวลำพูอุดร
เออ ฮะ
นะฮะ พลังประชารัฐก็เพิ่งจัดงานไปเมื่อวันศุกร์นะฮะบิ๊กป้อมไปแถลงนโยบายนอกจากป้อมเจ็ดร้อยก็เป็นเรื่องน้ำเรื่องที่ดินทำกิน
ครับ ฮะ ครับ อ้าวพูดถึงน้ำนึกถึงใครล่ะอ่านี่ผมไม่ได้ถามนะคุณคุณวิรัตเขาบอกนะฮะ
อ่า <laughs> นะฮะภูมิใจไทยเมื่อวันศุกร์ไปกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
วันพรุ่งนี้บิ๊กป้อมก็ไปกาญจนบุรีเหมือนกัน
ครับ ฮะ
อ่า
มีสิบสามมีนาคมจะไป
เดือดมากนะฮะกาญจนบุรี
คือกาญจนบุรีก็สนุกอีกเพราะว่าตอนแรกภูมิใจไทยได้หนึ่งบวกสี่ปกติเขาสี่บวกหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ภูมิใจไทยเนี่ยได้หนึ่งไปดึงพลังประชารัฐมาอีกสี่เป็นห้าพลังประชารัฐก็ต้องรักษาพื้นที่
อ่า
และผมได้ข่าวเพื่อไทยเองก็เรียกว่าเต็มที่เหมือนกันกับพื้นที่กาญจนบุรีสามพรรคนี้แข่งกันสนุกอ่ะ
อืม ครับคือการกาญจนบุรีเนี่ยเป็นเป็นต้นแบบที่ที่ทำให้เห็นว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาพลังดูดจริงๆ
ฮะ
คือแกดูดสสหมดจังหวัดเลยนะ
ถ้าสี่มามาดูดหนึ่งเนี่ยไม่แปลกแต่นี่หนึ่งดูดสี่นะ
หนึ่งดูดสี่
ฮะแต่ต้องเขาบอกแล้วนะกาญจนบุรีก็ประมาทพลังสีไม่ได้นะพี่ก๊อฟ
อืมใช่ใช่
พลังสีเขียว
คือจังหวัดนี้เขาเป็นจังหวัดชายแดน
ฮะ
ทหารมีอิทธิพลมาก
ครับ
นะฮะต้องยอมรับจริงๆนะครับแล้วคุณวราวุธก็ไปสุพรรณเมื่อวันศุกร์นะครับ
ฮะ อ่ะแล้วก็มี ฮะ
แล้วก็นี่นะฮะ
อันนี้เขาบอกอะไรนะคุณวุฒิบอกมาก่อนหน้ายังไงที่นี่ต้องยกจังหวัด
ครับ
ต้องทำให้ได้นะฮะ
แล้วบิ๊กป้อมก็จะไปป้อมปราบศัตรูพ่ายตามที่ประกาศไว้วันวันวาเลนไทน์นี้นะฮะ
นี่แหละฮะ ครับ
ครับ
อ่าก็มีไปนะฮะคุณจุรินทร์บอกว่าเลือกตั้งเนี่ยพฤษภาคมไม่ใหม่หรอกยังไงประชาธิปัตย์ก็พร้อม
พร้อมฮะ
นะฮะบอกแบบนี้เลยบอกว่าเหมือนทุกพรรคเนี่ยก็รู้สัญญาณอยู่
ฮะ
พรรคเขาก็ยืนยันพร้อมทั้งคนพร้อมทั้งนโยบายพร้อมทั้งภายในเตรียมมาแล้วเป็นพรรคแรกๆด้วยมีผู้อำนวยการเลือกตั้งมาตั้งหลายเดือนแล้วนะฮะ
อืม แล้วก็คุณนิพนธ์นะตั้งเป้าบ้างนะฮะบอกว่าที่ตั้งเป้าไว้
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยทำได้แน่นอน
ครับ
อ่า
เอ่อรอบที่แล้วประชาธิปัตย์ห้าสิบต้นนะ
ห้าสิบสอง
ฮะ
แล้วก็มีการไปท้าทายการบอกว่าถ้าต่ำกว่าเดิม เลขาธิการพรรคเลิกเล่นการเมืองนะ
ตลอดนะเขาจะเขาตลอดชีวิตเลยนะ
ตลอดชีวิต ตอนนี้ไม่ใช่พูดแค่ห้าสิบแล้วนะฮะนี่ไป
ฮะ
เจ็ดแปดสิบ แล้วในความมั่นใจนะครับ
ครับอ่า
พลังประชารัฐผู้กองคืนรังฮะมาสิบสี่คนรวมผู้กองด้วยนะครับก็คือพาลูกทีมมาสิบสามคนนี่ตามชื่อนี้นะครับ
ฮะ ครับ นี่ผมวันก่อนโฟนอินคุณวิรัตนะพี่กอบท่านผู้ชมฮะคุณวิรัตบอกโอ้นี่ได้ผู้กองมานะอีกสิบกว่าคนรวมถึงคนที่จะมาที่ไม่เป็นสสเป็นว่าที่ผู้สมัครที่เข้าสภาอีกแน่นอนรวมกับชุดเดิมคุณวิรัตบอกยี่สิบเลยนะ
ฮะ อ่า
เฉพาะทีมผู้กอง
ครับโอ้โห
โอ้ถ้ายี่สิบนี่เก้าอี้รัฐมนตรีต้องเกรด A บวกบวกบวกไปเลยนะนะฮะ
ฮะ ก็บิ๊กป้อมเนี่ยเขาตั้งเป้า อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ
ฮะ
แล้วก็ลดเป้าลงมาหน่อยเพราะว่าบิ๊กตู่ออกไปเขาก็ยอมรับนะเขาบอกตอนนี้ตั้งเป้าหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ ฮะ ครับซึ่งก็ยังมากกว่าพลังประชารัฐรอบที่แล้วที่มีกระแส รักสงบจบที่ลุงตู่อยู่ดี
ครับ
นะฮะอ่า
อืม
ส่วนเพื่อไทยนะครับเลขาพรรคคุณประเสริฐจันทรงทองนะครับบอกว่าเขาก็พร้อมเหมือนกัน
ครับ
ภายในกุมภาพันธ์นะครับสสระบบเขตมั่นใจครบแล้วก็เดี๋ยวลงพื้นที่ด้วยวางยุทธศาสตร์เอาไว้แล้วว่านโยบายอะไรเป็นแบบไหนนะฮะ
ครับ ก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนจับตากันมากก็คือเรื่องแคนดิเดต
ครับ
นะครับว่าตกลงใครจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองและเบอร์สามเป็นใคร
ฮะ
และใครคือนายกตัวจริง
กันแน่เออ
อ่าอันนี้แหละคนสนใจมากเพราะว่าก็มีข่าวว่าเอ๊ะคุณอุ๊งอิ๊งเป็นตัวหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ฮะ ฮะจะเป็นคนอื่นไหมนะฮะเอ่อก้าวไกลฮะอันนี้ก็บอกโอ้เตรียมมามาปีครึ่ง
อืม ครับอืม ครับ
เปิดนโยบายไปแล้วด้วยเนี่ยนะฮะก็ลงลึกเลยในแต่ละที่เราบอกว่ามีทีมงานสัปดาห์หน้านี้จะไปอีสานด้วยเห็นก้าวไกลก็ไปอีสานเยอะเหมือนกันนะ
อืมอืม ครับ ใช่ครับเขาก็เป็นพื้นที่ความหวังแต่ว่าตอนนี้ก็มีปัญหาจากคนในด้วยกันเองนะฮะออกมาแฉเรื่องโปลิตบูโรอะไร
ฮะ ครับ อ่าก็เรียกว่า
นะฮะก็วุ่นวายพอสมควร
ตอนนี้ใครออกจากพรรคไหนเนี่ยเรียกว่าโอ้แฉพรรคเก่ากันหรือทีมงานเก่าหรือนายเก่าเยอะนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
ไทยสร้างไทยฮะอันนี้ก็บอกว่าพื้นที่กรุงเทพเปิดตัวผู้สมัครต่อเนื่องแล้ว
ครับ ครับ
ยี่สิบสามจากสามสิบสาม
ครับ
ส่วนอีสานโผล่ออกมาดีฮะก็บอกโอกาสดีเหมือนกัน
อืม ครับ
เพราะว่าไทยสร้างไทยเขาก็หวังเลยนะฮะกรุงเทพบางเขตกับอีสานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
ชาติพัฒนากล้าครับ
ครับ
ก็บอกว่าตั้งเป้านะฮะคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานพรรคนะฮะบอกว่าตั้งเป้ายี่สิบห้า
ครับ อืม
แล้วก็ในโคราชเนี่ย
ครับ
ก็จะส่งเขตหนึ่งคุณเทวันเอาน้องชายลงเลยนะฮะ
ครับ
ลิปตพัลลภนะครับแล้วก็เขตสองก็คือสสเก่านะฮะคุณวัชรพลโตมรศักดิ์
อืม
นะครับแล้วก็ไปคาดการรัฐบาลหลังเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วฮะ
ฮะ ฮะ
ว่าต้องเป็นรัฐบาลผสมและต้องมีสามร้อยเสียงขึ้นไปนี่คุณสุวัฒน์บอก
ครับเอ๊ะสามร้อยเสียงพรรคไหนบวกกับพรรคไหนถึงจะได้บ้างนะฮะ
นะฮะ <laughs> ครับ
คงมีไม่กี่พรรคที่ทำได้